สวัสดีจ้า วันนี้แม่อิ๋วพามากินมะขามหวานนะคะ ซื้อมะขามหวานมา มะขามหวานเขาบอกว่ามันขึ้นราแล้วไม่ควรกินนะคะ เชื้อราที่อยู่ในเนื้อมะขามจะเป็นสีขาว บางคนเขาว่ากินได้ แต่ถ้าบนอยู่บริเวณฝัก ฝักข้างนอกเนี่ย ไม่ควรกินนะคะ แต่ทางที่ดีเราไม่ควรกินเลยดีกว่า ถ้ามันขึ้นราสำหรับมะขามหวาน จะมีคุณค่าทางอาหารสูง มีวิตามินซีสูง ช่วยในการขับถ่าย ทำให้ระบบขับถ่ายเราดี เดี๋ยวมาปอกดูว่ามันจะขึ้นราไหมแม่อิ๋วซื้อมาเมื่อเย็นนะคะสำหรับมะขามเนี่ยเขาจะเอาไปอบ อบให้แห้ง อันนี้มันเป็นแบบลักษณะรีบๆ กินได้อยู่นะคะเนี่ยไม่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 มีรา ก็สามารถกินได้แต่ถ้ามีราก็อย่ากินดีกว่านะคะ ที่แม่อิ๋วอ่านมาแล้วก็ศึกษามาให้ เดี๋ยวดูซิอร่อยไหมหวานอยู่นะคะอืมไปอ้ายอยู่ ขึ้นราแบบนี้นะคะนี่ค่ะขาวๆ ไม่ควรกินนะคะ ถ้าเกิดยังไงก็เอาออกก็ได้ ถ้าว่ามันไม่ไม่เป็นราทั้งฝักจ้ะวันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูมะขามหวานนะคะมะขามหวานถ้าขึ้นราแล้วเราไม่ควรกิน และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ